อัปเดตสยามต้นปี สองพันยี่สิบห้าร้านไหนมาใหม่บ้างไปดูกันเริ่มร้านแรกกับเกตเตี๋ยวที่เขาฮอตฮิตเป็นกระแสตั้งแต่ร้านเปิดเลยราคาเริ่มต้นเพียง
มี เริ่ม ด้วย
เก้า บาทแถมกากหมูยังเติมไม่อั้นสำหรับใครที่อยากกินลักกี้ฮังกี้ข้าวผัดอเมริกันสุดแกมตอนนี้เขามาเปิดที่สยามพารากอนแล้วเราได้ไปกินมาแล้วจะบอกว่าอร่อยสมคำล่ำลือต่อกันด้วยคัตสึคิทเช่นทงคัตสึที่มาแรงที่สุดในตอนนี้
แล้ว ทาง มา ร้าน ร้าน
นี้ราคาเริ่มต้นเขาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
แต่ทีเด็ด
ของเขาคือเซตคัตสึพร้อมข้าวญี่ปุ่นหม้อไม้ที่หุงหม้อต่อหม้อเลยข้าวโซอิข้าวซอยเจ้าดังจากเชียงใหม่ก็มาบุกพารากอนสักทีรสชาติเข้มข้นที่เป็นเอกลักษณ์บอกเลยว่าต้องมาลองกินกันสักครั้งด้วยร้านเอกเดย์แซนด์วิชสไตล์เกาหลีเขามีมาให้เลือกกว่า
เสิร์ฟ แล้ว ด้วย ต่อ ที่
สามสิบ เมนูเริ่มต้นเพียง
และเริ่ม
แปดสิบเก้า บาทแต่ใครสายบุฟเฟ่แบบเราตอนนี้หมูกระเทยเขาก็เปิดแล้วนะเริ่มต้นแค่
อา และ
สามร้อยเก้าสิบแปด บาทก็อิ่มคุ้มกับรายอาหารจุกๆ แต่ถ้าใครอยากกินหมูกระทะแบบ à la carte เขาก็มีนักล่าหมูกระทะมาเสิร์ฟ
เริ่มต้น
เซตเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้าแถมเติมผักได้ไม่อั้นอีกด้วย
แถม
ก็ยังมีร้านกัตโซสเต็กภายในร้านตกแต่งด้วยไวท์เมกาเวอร์มาพร้อมกับราคาที่สุดแสนจะน่ารัก
แต่
ปิดท้ายด้วยคาราโอเกะที่เริ่มต้นเพียงชั่วโมงละ สองร้อย บาทแถมยังมีหลายแนวเพลงอีกด้วยที่อยากโชว์พลังเสียงกับเพื่อนก็มาที่นี่กันได้เลยนี้ก็ยังมีหลายร้านที่เขากำลังจะมาเปิดให้ชาวสยามได้มาลองกันอีกด้วยนะ
แถม ใคร นอกจาก